สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราพอกล้าที่จะปลูกวันที่เสาร์เอ็ดนี่นะครับ มันบ่ยาวอะครับ ถ้าจะปลูกบ่ได้ เขากะว่าวันที่เสาร์เอ็ดนี่นะ อืม ถ้าบันได้แล้วครับ ถ้าปลูกบันได้ ต้องรอให้มันยาวเห็นน้อย เจ้ามันก็เห่งวันเห่งคืนอยู่เนี่ยครับ บันได มัน ความนี่มันบันได ความยาวมันบันไดนะครับ ถ้าบันไดก็วันที่เสาห้า เสาห้าที่จะถึงเนี่ยครับ เสาห้าที่ใกล้ๆกันเนี่ย พอมันเนาะ นะครับ เสาห้านี่บ่ายาวบ่ายอย่างก็ต้องปลูกแล้วเพราะมันได้ มันจะได้สาวกว่าวันแล้วครับไม่ได้สาววันละ กล้าสาววันนี่มันกัวมันบ่มีนอมีเจ้าอย่างครับมันกัวบ่มีนอ มันหนาวนะครับเนาะอากาศมันหนาวเกิน มาเจ้ามาเย็น โอ้ปีนี้จะหนาวเมื่อเนี่ยครับเฮาลงปลูกก่อนเนี่ย สันปะตองนี่มันถ้ามันโดนหนาวแล้วมันที่จะเงื้อนะครับ มันที่จะเงื้อ เข้ามันบ่โง่เข้ามันบ่ไหวอะครับเข้ามันบ่ไหวมันออกงวงแต่มันบ่ไหว ถ้าได้อากาศร้อนเห็นน้อยนี่อืม เหมาะครับพอสันปะตองนี่นะ แต่หาพอเข้าเนาะหาพอเข้ากล้ามันก็ ถ้าเขาจะปลูกก็ได้อยู่ เขาจะปลูกก็ได้อยู่ แต่เขาให้มันยาวเห็นน้อยดีกว่า ครับ เลื่อนไปมันน้อย เห็นห้าวันอายุครบสาวนะครับเนาะ สาวอย่าพอดีอะ ครับ วันนี้ผมมา ดูนะครับว่ากล้ามันจะปลูกได้ไม่ได้เนาะปลูกไม่ได้หรือว่าปลูกไปได้แล้วครับ เอาจะไปเอาพวก สองห้าครับ ครับผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามเพื่อกำลังใจครับขอบคุณครับ